เกษตรกรกลุ่มนี้คือผู้ได้สิทธิ์ที่ดินทำกิน ตามโครงการกระจายการถือครองที่ดินอย่างยั่งยืนของธนาคารที่ดิน โดยเข้ามาตั้งรกรากครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่าพิมายอุดมสุข ชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านฝน ผ่านการเรียกร้องจากกระทรวงต่างๆหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล จนกระทั่งธนาคารที่ดินได้มีโครงการจัดหาที่ดินให้เกษตรกรผู้ยากจน ให้มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ได้มีสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ได้ชีวิตที่มั่นคง
สำหรับผมในยั่งยืนแน่ปัจจุบันอยู่ได้แน่ ปีหกสามได้ย้ายครอบครัวมาอยู่ตรงนี้เท่าทุกวันนี้นะครับผมมีบ่อปลาเลี้ยงปลาดุกปลาอะไรเยอะแยะกล้วยผมมีประมาณร้อยสองร้อยต้นไปดูได้เลยครับตอนนี้กำลังออกเครือประมาณสามสิบกว่าเครือ ก็พอได้มีชีวิตดีกว่าเดิมประมาณสิบเท่าร้อยเท่าครับครับ
ธนาคารที่ดินไม่ได้มอบเฉพาะที่ดินทำกินให้เท่านั้น แต่มอบวิถีชีวิต มอบความเป็นไทยให้กับพี่น้องเกษตรกร
ก่อนที่
ที่ดินยังไงครับ
อยู่ที่ในเมืองเนาะในเมืองที่โคราชแล้วก็จะมีที่อยู่อาศัยแค่สามสิบเจ็ดตารางวา จะอยู่กันสามครัว ซึ่งมันแน่น พอเขาแจกแจกที่ที่นี่ให้พี่ก็เลยมาจ้ะพอได้มาที่นี่แล้วก็อ้าวมีอาชีพทำปลาส้มขาย พี่ก็เลยเลือกที่ต่ำที่สุดที่มันมีน้ำพอเราเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนมันใหญ่แล้วก็จะจับขึ้นมาแล้วก็แปรรูปมาทำปลาส้ม แล้วก็ไปจำหน่าย ดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากจ้ะเราได้ทรัพย์สิน ช่วงนี้เป็นหนี้ไม่เป็นไร แต่วันหน้าเราจะได้ทวีคูณทรัพย์สินเราจะได้กลับมาคืน เพิ่มวิถีชีวิตเราเนาะให้ให้ดีขึ้นใช่ขอบคุณทางบจทมากเลยนะคะ ที่มอบที่ดินที่ทำกินให้กับพวกเราค่ะ ได้เป็นไทยให้กับตัวเราอย่างน้อยเราก็ได้มีที่ดินเป็นของเราเองค่ะ ให้ชั่วลูกชั่วหลาน
ธนาคารที่ดินมุ่งมั่นดำเนินพันธกิจกระจายการถือครองที่ดินอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและไม่เป็นธรรมในการเข้าถึงสิทธิในที่ดินทำกินของประชาชน ธนาคารที่ดินจึงตอบสนองเชิงนโยบาย มีส่วนสำคัญที่ช่วยกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ช่วยเหลือความเป็นอยู่ของครัวเรือนที่เปราะบางให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ทั้งเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศ แก่นสำคัญที่เป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี ของสหประชาชาติ นั่นคือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อันจะบรรลุความมุ่งหมายสูงส่ง สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มีรายได้สูง มีการพัฒนาที่ครอบคลุม ยั่งยืน และมีภูมิคุ้มกันต่อวิกฤตในทุกๆด้าน